งานบ้านไม้2ห้องนอน1ห้องน้ำหลังนี้ตอนนี้งานเสร็จไป 99% แล้วครับผมสวัสดีครับผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม โอ้ มาวันนี้งานบ้านหลังนี้เสร็จเกือบจะ 100% แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางส่งลูกค้าส่งมอบในวันนี้แล้วนะหลังนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนแต่เดี๋ยวยังไงก่อนส่งมอบก่อนที่จะทางทีมงานทีมช่างเราจะแยกชิ้นส่วนนะครับแบ่งครึ่งออกไปส่งลูกค้าเดี๋ยวผมพามาชมกันเผื่อใครกำลังมองหาอยากได้บ้านสไตล์แบบทรงนี้นะซึ่งผมว่าหลังนี้เป็นหลังหนึ่งที่ทำออกมาแล้วโอ้โหสวยงามมากทุกคนการตกแต่งลวดลายอะไรต่างๆนะครับใครที่ชอบแบบงานบ้านไม้บ้านเรือนไทยนะแบบแล้วก็หลังใหญ่ด้วยนะเป็นบ้านไม้บ้านเรือนไทยการตกแต่งลวดลายอะไรต่างๆในหลังนี้โอ้โหใครที่ชอบงานไม้งานบ้านแบบออกลวดลายออกแบบเหมือนกึ่งแนวแบบศิลปะเลยนะทุกคน มาชมบ้านหลังนี้กันนะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่6 เมตรนะทุกคนหน้ากว้าง6 เมตรลึกลงไป8 เมตรเลยหลังนี้เราจะทำเป็นแบบ2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำรวมนะมีระเบียงมีพื้นที่มีม้านั่งกว้างๆนะนี่โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนด้านข้างบ้านนะเป็นทรงจั่วมีชานข้างโอ้ดูการตกแต่งลวดลายสิ การค้ำแขนนางอะไรต่างๆดูลวดลายม้านั่งโอ้โห มีใครให้แบบความอลังการมากกว่านี้ไหม เหมือนซื้องานศิลปะนะไปเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนนะ ดูการตกแต่งลวดลายม้านั่งซะก่อน โอ้โหการ ลวดลายฝั่งนี้จะเป็นฝั่งระเบียงฝั่งม้านั่งนะหลังนี้จะลงเป็นสีสักทองนะครับทุกคน ลงเป็นโทนสีสักทองงานหลังนี้จะเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะแต่ว่ามีเฉพาะแค่ฝ้าที่เราทำเป็นยิปซัมสีขาวนะทุกคนนะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งโซนระเบียงนะครับฝั่งโซนระเบียงตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังไล่เก็บรายละเอียดเพราะว่าเย็นวันนี้นะครับทีมรถนะครับทีมช่างเราก็จะมา เตรียมยกบ้านไปส่งลูกค้ากันแล้วนะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นโซนหลังบ้านหลังบ้านก็จะมีในส่วนของหน้าต่างหลังบ้านนะครับ ต่อน้ำต่อไฟจากด้านหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะโอ้สวยงามนะลงเป็นสีสักทอง ไปเดินชมรอบๆบ้านกันโอ้ด้านหลังก็ใส่ระบบไฟนะครับตกแต่งเป็นแบบ พระอาทิตย์ด้านบนให้เรียบร้อยนะ สวยงามอยู่นะนี่ลงสีแบบเงาวิ่งเลยอันนี้ยังไม่ 100% นะพวกงานสีอะไรต่างๆเดี๋ยวทีมงานเราจะไปเก็บรายละเอียดอีกทีที่ตอนส่งมอบนะไป พาไปชมบนตัวบ้านหลังนี้กัน นี่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะตกแต่งอะไรลวดลายนี่ราวกันตกฝั่งนี้ก็จะมีม้านั่งด้วยนะแล้วก็มีแบบลายกันตกอะไรก็ตกแต่งเรียบร้อยฝั่งนี้จะเป็นประตู ทางขึ้นหน้าบ้านเราก็จะทำเป็นประตูตรงนี้ให้ด้วยนะบันไดเนี่ยทีมช่างเราก็แยกไว้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ส่งมอบลูกค้าในเย็นวันนี้ก็เลยถอดบางชิ้นบางส่วนออกแล้วไปขึ้นไปชมบนตัวบ้านกันทุกคนนี่ ขึ้นมาบนตัวบ้านโอ้โหดูงานพื้นสิ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานไม้เต็งนะทุกคนเป็นไม้เต็งอันนี้ยังไม่ลงสีนะอันนี้แค่รองพื้นไม่เฉยเดี๋ยวรอลงยูนิเทนลงเงาเนี่ยเงาวิ่งแน่แต่ว่าโอ้โหขนาดยังไม่ลงเงานะเนี่ย ไม้เป็นไม้เต็งสวยๆเลยฝั่งนี้จะเป็นโซนม้านั่งครับ นี่ม้านั่งตกแต่งลวดลายเรียบร้อยนะครับโอ้โหม้านั่งยาวๆเลยตรงนี้ระเบียงขนาด3 คูณ 4 เมตรนะม้านั่งแบบยาวลงไป4 เมตร การตกแต่งฝ้าต่างๆก็ใส่เป็น ลวดลายดอกไม้เรียบร้อยนะโอ้โห วันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านฝั่งระเบียงฝั่งหน้าห้องนอน ฝั่งนี้ก็จะมีระเบียงอีกนะ มีระเบียงมีม้านั่งอีกฝ้าด้านบนเราก็กรุเป็นยิปซัมดู ทำเป็นฝ้าแปดเหลี่ยมให้ระบบไฟต่างๆใส่ให้ครบเรียบร้อยทำช่องกระจกหน้าห้องนอนให้เรียบร้อย ดูแผนรอบๆบ้าน ดู อลังการงานสร้างจริงสำหรับบ้านหลังนี้ นี่ทีมงานกำลังลองไฟต่อไฟกันอยู่นะ ไปดูในตัวห้องกัน ซึ่งหลังนี้นะครับจริงๆแล้วจะอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นบ้าน2ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำ1ห้องน้ำรวมแต่ว่าลูกค้านะครับจะปรับทำเป็นแบบ1ห้องโถงนะครับ มีห้องนอน1ห้องโถง1ห้องนอนมีห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดประตู บานเลื่อนคู่ประตูชุดใหญ่ๆเข้าห้องโถงเลย ดูสิ ชุดประตูเฉพาะชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะทุกคนเนี่ย ใส่เข้าไปในให้ในหลังนี้ เป็นชุดบานเลื่อนคู่เปิดเข้ามาจะเป็นในส่วนของโซนห้องโถง โอ้งานพื้นไม้เต็งชอบมากเลย เดี๋ยวรอลงเงานะสวยงามแน่ๆ นี่ ฝ้าหลังนี้ก็จะตกแต่งคนละลวดลายกับข้างนอกนะ4ห้องขออภัย3มุม4มุมเนี่ยฝ้าเราตกแต่งคนละรูปลวดลายกันเลยนะเนี่ยเป็นห้องโถง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมนะชุดประตูบานเลื่อนมาสไลด์เข้ามานี่ห้องน้ำของเราก็รวมสุขภัณฑ์รวมกระเบื้องอ่างล้างหน้าอะไรต่างๆมีให้ครบเรียบร้อยนะครับระบบน้ำระบบไฟมีให้พร้อมใช้งานลายกระเบื้องเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะ แล้วก็ตัวประตูห้องนอนจะอยู่ตรงนี้นะครับประตูห้องนอนจะอยู่ในส่วนของในห้องโถง นี่ห้องโถง นะครับในห้องนอนใหญ่ โอ้ดูงานฝ้างานไฟ ช่างกำลังลองไฟกันอยู่ ไฟเราก็จะทำเป็นแบบ ปรับแสงปรับสีได้ด้วยนะอยากเป็นสี warm สีขาวนะสามารถทำได้ หลังนี้ได้ไม้เนื้อแข็งมากทุกคนดูสิ ไม้พื้นอย่างสวยเลย นี่นำเสนอระบบไฟทุกคนอย่างที่ผมเคยมาพามาดูหลายๆคลิป ไฟเราก็สามารถเปิดแบบเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนี่ ถ้าอยากได้แบบสีสว่าง อยากได้เป็น warm นี่ สามารถเปลี่ยนโทนสีได้ โอ้โห ตอนนี้งานก็ถือว่า 99.99% แล้วนะครับเหลือแค่ไปส่งมอบเดี๋ยวยังไงฝากติดตามมาด้วยเดี๋ยวเวลาไปติดตั้งไปส่งมอบประกอบงาน 100% เก็บงานเก็บสี 100% แล้วยังไงเดี๋ยวผมมาดูว่าบ้านจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนยังไงฝากติดตามมาด้วยนะหรือว่าถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้โซนนี้ก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะตามที่ผมรีวิวออปชั่นต่างๆลวดลายอะไรต่างๆนะครับได้แบบนี้แน่นอนถ้าใครสนใจสั่งสร้างได้นะทางร้านเราขายในราคา 399,000 บาทนะถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ